ဘျး ဘျး ဘၣ်ကဲလီၤ ဘၣ်ကဲလီၤ กินแล้ว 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 นี่ เหยื่อไส้เดือน เหยื่อไส้เดือน พูดเดี๋ยว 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 โอ้ เนี่ย แล้ว เอาเลย เหยื่อไส้เดือนว่ะ มันจะติดไหมเนี่ย มา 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 เปิด ทีละว่าช่วยยังไม่ระเบิด โอ้ เนี่ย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  โอ้ <laughs> สวยๆ ว้าว กระทิงลายจุดนะเนี่ย กระทิงลายจุด เนี่ย โอ้ เนี่ย โอ้ โอเค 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 มัน แดดร้อน แดดร้อน มานั่งหลบแดด เบ็ดอยู่นู่น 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 สามคัน แดดร้อนไม่ไหว แม่น้ำเมยของเรา นี่แม่น้ำเมยของเรา หมายนี้นี่ปลากระทิงลายจุดเยอะนะ แต่ว่าแนะนำถ้าจะมาตกเนี่ยให้มาตกให้ใช้ไส้เดือนตรงนี้นะ หมายเนี้ย นี่ แนะนำตกไส้เดือน ถ้าใจเย็นหน่อย รับรองว่าได้แน่นอน ตัวสองตัวสามตัวได้แน่นอน นี่เบ็ดตรงนู้น โอเค เหมือนเห็นมันกระตก ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า คันไส้เดือนอีกแล้ว เออ น่าจะติด น่าจะติด คันไส้เดือน เราดูก่อนนะ เอ๊ะ ติดหรือเปล่าวะ โอ้ ติด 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 น่าจะติด น่าจะติด ติด ติด ตัวที่สองมาอีกแล้ว อันนี้ก็กระทิงลายจุดเหมือนกัน ตัวที่สอง สวยๆ นี่มา นี่มา ดูผลงานนี่ วันนี้ นี่ มันก็เยอะแยะเลยนี่ เต็มเลย สวยสวย แซ่บ ก็เหมือน <coughs> มันกระตุกอีกแล้วตะกี้ เดี๋ยววิ่งไปดูหน่อย หลุดยังวะเนี่ย กูดึงสักแรงเลยเมื่อกี้ หลุดยังวะ โอ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ย ไปหลบแดดร้อน อยู่ไกลไปหน่อยเมื่อกี้ หลุดยังวะเนี่ย เอ้ย เอ้ย ยังอยู่ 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 เดี๋ยว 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 ยังอยู่ ยังอยู่ทุกคน ยังอยู่ เดี๋ยวเรียกดิ เรียกดิ เดี๋ยวเรียก ติด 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 ยังอยู่ ยังอยู่ ค่อยดึง ค่อยดึง ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ แต่เหยื่อไส้เดือนเหมือนกัน กลัวมันจะหลุด ถ้ามันติดปักหน่อยเดียวอะ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ ใหญ่ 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 ตัวนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยอะ ดูดิ กระทิงลายจุดนะเนี่ย หมายนี้สวยมาก ปลาชนิดนี้อยู่เยอะ แต่ว่าเราต้องใจเย็นๆ ปลา ดู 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 ตัวใหญ่อะ เดี๋ยว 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 มาก่อน มาก่อน โอ้ ดู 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 เทียบไซส์ให้ดูนะ ตัวที่แล้วนี่ขนาดนี้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ โอ้ ใหญ่เลยตัวเนี้ย สวย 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 โอเค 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 นี่ปลากระทิงลายจุดตัวเมื่อกี้ ใหญ่ไหม ใหญ่นะ ใหญ่นะ ตัวนี้ใหญ่ นี่ตัวเมื่อกี้ ตัวที่แล้ว ตัวที่แล้วขนาดนี้ นี่ตัวที่สาม ตัวนี้เนี่ย โอ้โห ไม่หลุดแน่นอนนะ ดูดิ กินไปซะลึกเลย ได้กระทิงลายจุดนะ ได้หลายตัวละ โอเค โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าวันนี้จะได้กี่ตัว ไป
เบ้อ เบ้อ เฮ้ย เบื่อ เบื่อ
เบ้อ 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 ถือดิ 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 ถือดิ
ถือดิ
ถือดิ ถือดิ นี่ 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 ถือดิ
โอ้เหรอ
ถือดิ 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 เอาดอกผัดด้วยเนี่ยเหรอ
အဒိၣ်ဒုးကဲတၢ်အဲၣ်လံ
ถือดิ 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 เบื่อ เบื่อ
เบื่อ
โอ้ย เดินนั่งป้าทีเลยมั้งก่อน อ่ะ เนี่ย เออ เนี่ย โอ้ เนี่ย โอ้ ก่อน เนี่ย โอ้ ดอลก่อน เนี่ย โอ้ ดอลลี เนี่ย โอ้ ดอลลี เนี่ย โอ้ ดอลลี เนี่ย โอ้ ดอล
ลี เนี่ย โอ้ ดอลลี
โอ้ ดอลลี โห ใสสวย ใสสวย ไปบริแลนด์ กว่าที่หน่อย ละอี เว้ย ละอี เนี่ย โอเลเลเลย တနံၤညါအံၤ စဲးအီၣ်ညၣ်မုာ်မး, ကွၢ်ညၣ်အိၣ်လဲၤလဲၤဘၣ်တကးဂီၢ်လံ, တၢ်ဖိဒိစဲး,
ဘၣ်လံနီၤ,
ပှၤကနၤကနၤ မၤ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 ,
လ့န့ၣ်နီၢ်ဘ့ၣ်ဘၣ်, ပဝဲလဲၤန့ၣ်လ့, ติดแล้ว ติดแล้ว
ติดแล้ว ไม่รู้อะ
ติดแล้ว ติดแล้ว
ติดแล้วบอกไม่รู้ ต้องลอง
ตัวใหญ่แน่นอนตัวนี้เนาะ ใหญ่เนาะ
ติดป่ะ
ติดแล้วบอก
พี่ติดไหม
ไม่รู้
นะ
ไม่รู้อะไรหนัก
อ๋อ เยอะอยู่ ได้กับข้าวแล้วเนาะ
หนักไหม
ไม่น่าติดว่ะ
ตีไปเลย
ไม่กระดูกเนี่ย พี่กระติกเนี่ย
จะมาถือหรือว่าไงเด้อ ตีแย่ ตี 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 ตี
ติดแล้วเหรอวะ อ๋อ ติด ติด ติด
ติด ติด ตัวใหญ่อยู่
ติด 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 ติดว่ะ ติดว่ะ
ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่
ติด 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 เร็ว เร็ว เร็วไป เร็วไป เร็วไป
ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่
ติด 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 ทุกคน ติด ติด โอ้โห
โอ้ ไซส์ใหญ่ด้วย
สวย ยากเลย ยากเลย
โอ้โห
ยากเลย ยากเลย
ไซส์สวยครับ
ยากเลย ไปกี่มาไป บาร์กัมแม่เว้ยเนาะ
อะ ขอบัวลอยเนาะ ขอบัวเย็น
<laughs> บาร์กัมแม่เว้ย
เออ บาร์โฟ
ป้ามา มา มา มา
มา บาลีเนาะ တနံၤညါလဲၣ် နၢဘိလဲၣ်
จะมาโชว์ผลงาน
โอเค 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 โชว์ให้ดูหน่อยครับ
นี่
อันนี้จะปล่อย นี่จะปล่อยใช่ไหม
ไม่ปล่อย หาแล้ว ตายหมดแล้วใช่ไหม
ตาย ตายละ ดิสมอลเล่เนาะ
นี่ผลงานวันนี้
ผลงาน
เนี่ย โอเลเล
แล้วก็มันจะมีอีก
มี
ยังมีสองเด้ง
สองเด้ง สองเด้ง
สองเด้ง โชว์ให้หน่อยฮะ
นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ ผลงานวันนี้น่าจะกลับบ้านละ
พอแล้วเนาะ โอ้ แข็งแรงมากเลย โอ้
สองตัวนี้
สองตัวนี้ สองตัวนี้เสกู
ညါကီလဲဒီး ညါဝါ
โอเค น่ารักมาก วันนี้ก็มาอยู่นะเนาะ
มัน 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 มัน
โอเค
พอดีแล้วกลับบ้าน
อาทิตย์หน้าไปไหนนะ อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าไปนอน
ไปนอน
เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ ไปนอนเสาร์อาทิตย์
โอ้ย อาทิตย์บง
อยู่เลย
โอเคเนาะ แค่นี้เนาะ
โอเค
โอ้ แค่นี้พอแล้ว กลับบ้านนี่เมียไม่ด่าเนาะ
ไม่ด่าละ พอแล้ว